เดี๋ยวเราจะไปขายนะว่าจะได้กี่บาทวันนี้ทั้งหมด ครับวันนี้เราก็มาเก็บเบ็ดก่อนเหมือนเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บข่ายครับผม วันนี้เราก็เหยื่อลูกปลานิล2ถุงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเก็บข่ายนะครับ เก็บเบ็ดเสร็จก็ไปเก็บข่ายต่อครับ มาลุ้นมาลุ้นครับ วันนี้ว่าจะหมานหรือไม่หมานครับวันนี้ นี่ครับ ก็ลงแถวๆที่เดิมนี่แหละครับ วันนี้ มาแล้วครับ ตัวแรกครับ ตัวแรกเป็นปลาอะไรครับตัวนี้ เหยื่อลูกปลานิลตัวแรก ปลาหลุด มีรอยหลุดด้วยนะครับ โอ้ปลากดครับปลากด กดเหลืองปลากดเหลือง นี่ มีไหม ตัวแล้วครับมาอีกตัวแล้ว ตัวที่สอง โอ้ตัวที่สองก็ปลากดเหลืองครับ ดูครับจะเจอปลากายปลาแดงไหมวันนี้ โอ้ปลาอะไรครับตัวนี้ แล้วโอ้มีข้างล่างอีกครับเป็นแถวเลย กดครับปรากฏ นี่ข้างหลังนี่ครับ โอ้ปลาขยงยังมีอีกแล้วเนี่ย มีต่อไปอีกครับ โอ้ เจอฝูงปลากดครับวันนี้ เหยื่อลูกปลานิล นี่ ยังมีอีกครับเนี่ย โอ้ มาเป็นฝูงครับมาเป็นฝูง ปลาแดงใหญ่ โอ้นึกว่าปลากดครับเนี่ย ปลาแดงปลาแดง มีอีกครับยังมีอีก โอ้ ตกหลุมปลา เอาตัดไปก่อน มีไหม หมดแล้วครับ โอ้มาอีกแล้วครับปลากดครับ เจอปลาแดงแล้วครับเหยื่อลูกปลานิลเราวันนี้ รอลุ้นครับจะเจอปลากายไหม นี่ครับ ตัวกำลังแกงเลยครับเนี่ย เหมือนมีอีก มีครับยังมีอีก เฮ้ยมันหนักๆ ปลาแดงหรือปลากด โอ้โห ตัวนี้ดึงแรงเลยครับ ปลาอะไร ปลาแดงอีกหรือเปล่า โอ้ตะโกก มาแล้วตะโกก กินทุกเหยื่อนะครับตะโกก มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว ปลากระจกก่อน ข้างหลังครับข้างหลัง โอ้ปลาแดงปลาแดง นี่ครับ ตัวที่สองแล้วครับปลาแดงเรา มีอีกนะครับข้างหลังอีก มาเป็นฝูงวันนี้ กดครับปรากฏ มีครับยังมีดึงข้างหลังอีกครับเนี่ย โอ้ โหต่อกันไปนู่นอีกยังมีอีกครับนะ นี่กำลังแกงใส่หน่อไม้เลยนะครับ นะ โอ้นะครับ มาเป็นฝูงมาเป็นฝูงวันนี้ นี่ เป็นฝูงเลย แล้วครับมาอีกแล้ว ลูกปลานิลก็จะไม่ค่อยมีตะโกกเท่าไหร่นะครับ มันจะเป็นปลาเนื้อเลยครับ นี่ครับตัวที่สวยเลยนะครับพี่ ปลากดเหลืองหัวสั้นนะครับ นี่ หนักๆครับนี่ ผมกลัวจะเป็นปลากายนะครับ ปลากายน็อกครับเรียบร้อย นี่ โอ้โห ยังพอใช้ได้ครับยังพอใช้ได้ กำลังขูดพอดีเลย น็อกน้ำไปแล้ว มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วปลาอะไร ไหน ปลาอะไรเอ่ย โอ้ยปลาแปด ปลาแดง เอาละครับมาอีกแล้ว ปลาอะไร โกก โอ้ ไม่รอดครับตะโกกเนี่ย ตัวแล้วครับ ปลาอะไร กดปรากฏ นะครับมาอีกแล้ว ปลาอะไร แดงหรือปลากดครับ ไหนอยู่ไหน โอ้ปลาแดงปลาแดง ปลาแดงครับ โอ้ตัวสวยเลยครับเนี่ย ปลาแดงตัวที่สาม มาช่วงน้ำลึกๆนี่น้ำเสียนะครับ ยังมีอีกตัวนึงครับเนี่ย เหยื่อตายครับน้ำลึกๆตรงนี้ ดูตัวนี้ครับปลาอะไร ปลาอะไรก่อน ตก ปลาแดงอีกหรือเปล่าครับ แดงหรือปลากด กดปลากด เหลือง โอ้ปลาแดงปลาแดง ปลาแดงมาอีกแล้วครับ โอ้ปลาน้ำเงิน โอ้โหปลาน้ำเงินกินลูกปลานิลครับเนี่ย ไม่ใช่ปลาแดงนะปลาน้ำเงิน มาแล้วครับมาแล้ว แดงปลาแดง นี่ โอ้ มาอยู่ครับยังมาอยู่ นู่นครับ ตัวใหญ่เลยครับปลาแดงครับ โอ้โหพาสายลอยเลยครับเนี่ย ตักก่อน โอ้โห ใส่จะกินนานครับ สวยๆเลยครับน่าจะครึ่งโลได้ตัวนี้ แดงใหญ่ไปแดงใหญ่ เกือบครึ่งโลแล้วครับ มาอีกตัวแล้วครับมาอีกตัวแล้ว ปลาแดงหรือเปล่าครับตัวนี้ โอ้ปลาแปบ แปบก่อน หลังครับข้างหลัง ปลาอะไรปลาอะไร นู่นครับ ปลาแดงหรือปลาน้ำเงินปลาน้ำเงินนี่แหละครับนี่ ปลาน้ำเงิน โอ้ปลาน้ำเงินกินลูกปลานิลครับเนี่ย สองตัวแล้ว ปกติจะไม่ค่อยกินนะครับจะกินพวกไส้เดือนนั่นกุ้ง นี่มากินลูกปลานิลสองตัวแล้ว ครับเบ็ดเราก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นข่ายต่อครับ ว่าไปเก็บข่ายวันนี้จะหมานหรือเปล่า ก็ข่ายเมื่อวานก็ได้ไป9แล้วครับวันนี้จะได้กี่ตัวไปลุ้นครับ ครับวันนี้ก็มาเก็บแล้วครับข่าย10เส้นเรา มาดูครับว่าจะหมานเหมือนเมื่อวานไหมเมื่อวานได้ไป9ตัวนะครับ มาลุ้นครับมาลุ้น จะได้กี่ตัววันนี้ มาแล้วตัวแรกตัวแรก นี่ครับ โอ้โห ใหญ่ๆเลยครับตะเพียน นี่โอ้ ใช้ครึ่งโลเลยครับเนี่ย บางคนถามทำไมถึงดึงขาดครับไม่ดึงขาดไม่ได้แล้วครับมัวแต่แกะอยู่เดี๋ยวลมมาหนีไม่ทันนะครับในเขื่อนนะครับ ไม่เหมือนในคลองเล็กๆนะครับที่เขื่อน ลมมานี่ไม่เสร็จเลยนะครับ ต้องรีบแกะครับ จะเหมือนกันอย่างนี้ทุกลำแล้วในเขื่อน ปลาอะไร โอ้ตะเพียนมาอีกแล้วมาอีกแล้ว นี่ ตัวที่สวยเลยครับ ตัวที่สองครับตัวที่สอง เฮ้ย ไปเลย กูว่าแล้วมันต้องออก นี่ครับมาแล้ว เพียน สวยเลยครับ อ้วนๆ ไปแล้วครับนี่ เพียนตะเพียนตะเพียน โอ้วันนี้ติดแต่ตัวใหญ่ๆครับ โอ้มีแต่ตัวเกือบครึ่งโลครึ่งโลแล้วครับเนี่ย นี่โอ้ อ้วนตึก เนี่ยครับข่ายเราก็เก็บง่ายๆนะครับเนี่ย ลูดคู่ไปเลยครับ โอ้มาอีกแล้วครับเนี่ย โอ้ โหนี่ติดแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับตะเพียนครับเนี่ย โดดครับ แต่ตัวใหญ่ๆนะวันนี้ โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว นี่ เพียนตะเพียน มีอีกไหม มันมีครับมันมีอีก นี่ครับนี่ครับ เห็นไหม ขาวเลยโอ้นี่ปลานิล โอ้ได้ปลานิลไปทอดอีกแล้วครับ ปลานิลครับตัวนี้ปลานิล นึกว่าจะไม่ได้ปลานิลไปทอดแล้ว เมื่อวานได้ไปตัวหนึ่งนะครับ นี่รุ่นนี้ฉู่ฉี่อร่อยครับ ปลานิล นี่ครับ ตัวหนึ่งแล้ว ปลากระมังใหญ่ครับ ปลากระมังปลากระมัง โอ้โห ตัวใหญ่ครับปลากระมัง โอ้โหมาอีกแล้วครับ ตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่ โอ้ วันนี้ติดแต่ใหญ่ๆเลยนะวันนี้ นี่ เพียน แล้ว นี่ โอ้ ขนาดวันที่ 2ยังติดดีอยู่นะครับเนี่ย น้ำมันลึกครับ น้ำระดับนี้ถือว่าติดพอได้เลยครับ ปกติจะลงกันแค่น้ำวา 2 วา ครับ เสร็จแล้วนะครับ ข่าย 10 เซนเรา เดี๋ยวไปขายนะว่าจะได้กี่บาท ปลาเบ็ดกับปลาข่าย ไปลุ้นครับ ไปลุ้น ครับ เก็บเบ็ดเสร็จแล้วมาเก็บข่ายครับเนี่ย มีปลาแดงนะ ปลาเบ็ด แล้วก็ปลากด ปลากายนะครับ นี่ปลาข่ายครับ ผลงานข่าย เดี๋ยวเราจะไปขายนะว่าจะได้กี่บาทวันนี้ทั้งหมด ไปลุ้นครับ ไปลุ้น ครับ ไปลุ้นครับ วันนี้หักค่าเหยื่อแล้วจะเหลือเท่าไหร่ ไปลุ้น ไปลุ้น นี่ตัวนี้ได้อ่ะ ปลาแดงเล็ก 8 ขีด ปลาแดงเล็ก 8 ขีด ปลาแดงใหญ่ โอ้โห เกือบ 8 ขีดกันนะเนี่ย 7.95 7 ขีด ตะเพียน เหลือ 3 โล 3 ตะเพียน 3 โล 3
3 โล 3 นะมึง ไม่ใช่ 9 โล 3
เออ ได้เวลาเยอะ
ปลากด
กด ปลากด กด ปลากด
กดเล็กเหรอ
กดเล็ก เอาโลนึง กดเล็กโลนึง ปลารวม ปลารวมเหลือโล 8 ปลารวมนี้ 12 บาท เอ้ย 10 บาทหรือ 12 บาท ปลากาย 2 โล ปลากาย 2 โล 2 โล วันนี้ได้ 540 หักไป 240 ครับ เหลือ 300 ได้ค่าแรงขั้นต่ำวันนี้ 300